คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้เราอยู่เลขวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างมีให้ด้วยกันสองเลขนะครับ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับ วันที่ สิบหก ตุลาให้ไว้คือเลขหนึ่งกับเลขสี่ ผลนะครับวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ สองตัวล่างนะครับ หรือว่าเลขท้ายสองตัวออก หก หนึ่ง สูตรที่เข้ามาก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับที่เข้ามา เลขหนึ่งเข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง ก็มาใช้กันต่อนะครับในงวดนี้นะครับ ใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สูตรนะครับ เลขวิ่งล่างนะครับสองเลข จากสถิตินะครับก็เข้ามาด้วยกันแล้ว เก้า งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลังจากปล่อยสูตรไปก็เข้ามาด้วยกันอีก สอง งวดรวมเป็น สิบเอ็ด งวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่บวกสองกับบวกสาม เรามาหาตัวอย่างกันนะครับ งวดแรกนะครับ หาวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ ใช้ของวันที่หนึ่งนะครับกันยายนเป็นตัวตั้ง สามบวกสามบวกห้า บวกหนึ่งบวกหนึ่ง รวมกันได้สิบสามนะครับก็ใช้เลขสาม เลขสามนะครับบวกกับสองคงที่ได้ห้า ตัวแรกก็จะเป็นเลขห้านะครับ แล้วก็นำเลขห้านะครับไปบวกกับสามคงที่ได้แปด ตัวที่สองก็เป็นเลขแปด ไปดูผลกันนะครับวันที่สิบหกกันยายน รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกเลขท้ายสองตัวห้าแปด ออกเข้ามาเลขห้านะครับตัวแรกนะครับ เลขห้าเข้าหลักสิบ ล่าง แล้วก็เข้าเลขแปดอีกหนึ่งตัวนะครับเลขแปดเข้า หน่วยล่าง ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับหางวดนี้ ใช้ผลวันที่สิบหกกันยายนเป็นตัวตั้ง หกบวกหก บวกสี่ บวกแปดบวกแปด เราก็ได้สามสิบสองนะครับก็ใช้เลขสอง นำสองไปบวกกับเลขคงที่นะครับ สองบวกสองคงที่ได้สี่ ตัวแรกเลขสี่นะครับ แล้วก็สี่นะครับบวกกับสามคงที่ได้เจ็ด ตัวที่สองก็เป็นเลขเจ็ด หนึ่งตุลาคมไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด ก็เข้ามาเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดออกเบิ้ลนะครับก็เข้าสองหลัก สิบล่างนะครับกับหน่วยล่าง ต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นตัวตั้ง เก้าบวกเก้า บวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ด รวมได้สามสิบเก้านะครับก็ใช้เลขเก้านำเก้าไปบวกกับเลขคงที่ เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกกับสามคงที่ได้สี่ สิบหกตุลานะครับก็จะเป็นสองเลขนี้นะครับหนึ่งกับสี่ ทวนสูตรกันอีกทีนะครับห้าหลักก็จะมีหลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบนบวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกสองกับบวกสาม ไปดูผลกันนะครับวันที่สิบหกตุลาคม รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก เลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง ก็เข้ามาเป็นเลขหนึ่งนะครับที่เข้า เลขหนึ่งเข้า หน่วยล่างนะครับ มาดูสถิติกันนะครับสูตรนี้ สถิติงวดที่หนึ่งถึงแปดนะครับ ก็มีงวดที่เจ็ดนะครับเข้าครบทั้งสองเลขสองหลัก งวดที่เก้า ถึงงวดที่สิบเอ็ดนะครับ จากสูตรนี้นะครับเราก็มาใช้กันต่อนะครับหางวดที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ใช้ผลวันที่สิบหกตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง หกบวกหก บวกเก้า บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้ยี่สิบสาม ก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลขสาม นำสามบวกกับเลขคงที่นะครับ ตัวแรกเป็นเลขสองนะครับเลขคงที่สามบวกสองคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้านะครับบวกกับสามคงที่ได้แปด ก็ครบแล้วนะครับหนึ่งพฤศจิกายน สรุปนะครับ วิ่งล่างนะครับ สูตรนี้ให้ด้วยกันสองเลขนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เป็นเลขห้ากับเลขแปดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับตัวนี้ ก็เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ